Swimming time? Huh? Steven, my phone wet. Mommy phone wet. Oh, smack? You want smack?
No.
Don't be naughty that.
ไปนั่น Woman.
Ah, Steven. You naughty boy. Yeah? Steven naughty boy.
No,
Yes.
and nothing angry.
Yes. An angry boy.
No.
And naughty boy.
No.
Yes, you are.
Actually, no.
Yes, you are.
No.
Steven, good boy.
Yes.
<laughs> Where? When? When you good boy?
Good boy.
When you good boy?
That's good boy.
<laughs>
That's right. Good boy. เอ้าหายไปไหนแล้วอ่ะเอ้าหายไปไหนแล้วอ่ะ
Where gone? Yeah. Yeah. นี่ไง
Thank you.
<laughs>
มามีเป็น Wonder Woman.
มามีเป็น Wonder Woman
Yeah.
and Steven
And green.
อะ
Green letter.
<laughs> อะไรนะ
Green letter.
Green Lantern.
Yeah.
What is it?
It's green letter. It's an ivy letter. It's green ivy.
I will
Mommy. Ah, mommy อีกแล้ว
นี่
มามีมามีช่วยอีเวนนะ ก็
ช่วย
มามี
ช่วยยังไง
อ๋อมามีก็ตรงนี้เลยนะมามามีมาให้หน่อยมาตรงนี้เนี่ย
อืม
ไม่อันเอาวันนี้มาทำมัดตรงนี้มามีเอาวันนี้
เอาเอาสีเขียวเอาสีเขียวมามัดตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่เอาวันนี้ อันนี้ก็ได้ตุ้มตุ้ม
ทำยังไงนะ
ตุ้มตุ้มตุ้ม
อย่างนี้เหรอ
มัดนะ
มัดอ๋อรู้แล้ว
ต้องมัด
นี่ไง
มัดเนี่ย
นี่ไงอาใส่
ไม่ใช่
อ้าวมันทำยังไงล่ะ
ต้องต้องมัด
เอาทำให้ดูหน่อย
ไม่
เอานี่เหรออย่าตีน้ำสิน้ำมันต้น มันเปียก
มามีมามีมาที่ไหนครับ
มา มา
ไม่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 
มัดตรงนี้ เอามา
ไม่ไม่ไม่ใช่ตรงนั้น
เอาตรงนี้เหรอไหนดูสิ
ใช่ มัดตรงนั้นไง บุมบุมบุม
เอามาเอามาใกล้ๆสิก็อยู่นิ่งๆสิจะได้มัดได้ ไม่งั้นมัดไม่ได้นะหมูอยู่ไม่นิ่งหรอก มันอยู่ไม่นิ่งเลย <laughs> จะมัดยังไงเนี่ย อ้าว มันหลุดแล้วนะ เอามานี่มาเอามานี่นี่นี่ได้แล้ว นี่ไงนี่ไง
มามี
ทำไม
มามีจับหน่อย มามีหนูมองไม่เห็นอ่ะ
เอ้า
อ่า
มันหลุดอ่ะ ต้องจับแน่นๆนะสตีเวนต้องจับแน่นๆเถอะนะ
อ่า โอเค นี่ กัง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 
กองแกงกองแกง มันดังกองแกงกองแกงเหรอ
ที่เธอ
เอ้า มัดไม่ได้สตีเวนต้องใส่ในนี้
เว้ย
มานี่ มันทำยังไงนะ โอ้ยโอ้ย เอามันเป็นสตีเวน